ทำไมเราถึงต้องแก้ปัญหาความสัมพันธ์ในตอนนี้นะครับ หลายคนนะครับที่มีปัญหาความสัมพันธ์นะครับกับคู่ชีวิตกับลูกหรือกับใครรอบข้างก็ตามนะครับ หลายคนมักจะมองว่าไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาแก้หรือก็คือรอให้อะไรอะไรบางอย่างชัดเจนก่อน แล้วสุดท้ายก็คือว่าปัญหาจะบานปลาย วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมเรามีปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยต้องรีบแก้ในทันทีนะครับ ข้อที่1นะครับปัญหาบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดแล้วมันไม่สามารถกลับมาได้เลยนะครับ ก็คือมันอาจจะพังหรือสูญสลายไปเลยอย่างเช่น บางทีเราทะเลาะกันบ่อยๆนะครับแล้วส่วนสุดท้ายเราไม่ได้สังเกตว่าลูกกำลังซึมเศร้าอยู่ วันดีคืนดีลูกเราอาจจะหาทางออกโดยการฆ่าตัวตายนะครับ ลูกบางคนก็อาจจะไปติดยานะครับ หรือไม่ก็เราทะเลาะกันมากเกินไปจนวันหนึ่งวันที่สามีรู้สึกไม่ไหว แล้วก็เขาก็ไปคุยกับผู้หญิงอื่นจนบางทีไปเกินเลย จนทำให้มีลูกในท้องทำให้ครอบครัวอาจจะไม่สามารถกลับมาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจไว้ว่าเวลามันมีปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนกับระเบิดเวลาสัญญาณเตือนของมันมันจะดังแบบ แล้วก็ถ้ามันระเบิดขึ้นมาก็คือเราจะแก้ยากมากเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ปัญหาความสัมพันธ์มันไม่ได้แก้ยาก มันเหมือนกับชนวนระเบิดที่มันจุดติดเราเอามือไปจับแล้วมันดับเพียงแต่เราต้องสังเกตสัญญาณฟังเสียงว่ามันกำลังเกิดขึ้นนะครับ ข้อที่2ครับพอเราแก้ปัญหาความสัมพันธ์ได้เนี่ยคนที่จะมีความสุขทันทีคือเราเลยนะ เพราะว่าปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นปัญหาของความทุกข์หรือความสุขก็คือว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ดีกับคนรอบข้างเนี่ยเราจะมีความสุขพอเรามีความสุขเนี่ยเราก็จะทำอะไรได้มากมายเลยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามีความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยมันจะทุกข์ทรมานมากเลยเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมันเกิดในบ้านนะฮะแล้วเราไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับอย่างเช่นเราอยากจะเลิกกับสามีเราแล้วก็ไปใช้ชีวิตหลั่นล้าคนเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าเรามีภาระผูกพันไม่ว่าจะเป็นลูกหรือทรัพย์สินหรือธุรกิจที่ทำด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตัดสินใจที่จะแก้แน่นอนคนที่ได้ทันทีคือความสุขของเราอารมณ์ของเราจะดีขึ้นแล้วก็พลังงานของเราก็จะดีขึ้นนะครับข้อที่3ครับเวลาเราแก้ปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยคนที่จะได้อานิสงส์ทันทีก็คือคนรอบตัวเราที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยเพราะว่าเวลาเราแก้ปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันคือการที่ไปปรับอารมณ์ตัวเองไปปรับ mindset ตัวเองในระดับจิตใต้สำนึกการปฏิสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างก็จะเปลี่ยนไปในทันทีทันใดอย่างเช่นเราเคยเป็นคนขี้โมโหนะครับแล้วสุดท้ายก็คือคนรอบข้างก็รู้สึกไม่มีความสุขที่เราโมโหนะครับแล้วเวลาเราโมโหเนี่ยเราไม่ได้โมโหกับคนคนเดียวบางทีเราโมโหกับสามีเราก็ไปลงกับลูกเราไปลงกับที่ทำงานหรืออะไรก็ตามแต่พอเราแก้ตรงนี้เนี่ยอารมณ์โมโหที่เราเคยมีมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นคนรอบข้างก็จะมีความสุขข้อที่4นะครับเวลาเราแก้ปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกด้านของชีวิตนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์กับความสำเร็จนี่มันเชื่อมโยงกันนะครับแล้วก็ความสำเร็จเราก็มีหลายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินด้านการงานด้านสุขภาพด้านจิตวิญญาณด้านอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาความสัมพันธ์เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าปัญหาความสัมพันธ์กับปัญหาอารมณ์มันคือเรื่องเดียวกันอารมณ์เราดีมันก็จะส่งผลกับการทำงานส่งผลกับสุขภาพส่งผลกับการเงินในบ้านหรืออะไรก็ตามถ้าเกิดเราไม่ไปแก้ตรงนี้อารมณ์ของเราก็จะดาวลงพออารมณ์เราดาวลงเราทำงานไม่ได้พอทำงานไม่ได้เราไม่มีเงินเข้าไปในบ้านพอนานๆเข้าสุขภาพก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเราแก้ปัญหาความสัมพันธ์มันจะส่งผลทุกด้านโดยอัตโนมัติโดยที่เราคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะดีได้ขนาดไหนนะครับข้อที่5นะครับการแก้ปัญหาความสัมพันธ์แก้ครั้งเดียวก็คือมันไม่ต้องกลับมาแก้อีกเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยเวลามีปัญหาความสัมพันธ์กับใครก็ตามใช้วิธีก็คือ ตัดคนคนหนึ่งออกไปจากชีวิต หลายคนอาจจะแบบทะเลาะกับสามีนะครับ สามีก้าวร้าวหรืออะไรก็ตาม ตัดสินใจที่จะหย่ากับเขา พอหย่าเขาเรามีลูกชายใช่ไหม แล้วลูกชายกับเราก็จะทะเลาะกัน บางคนเนี่ยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหลายคนเข้ามาปรึกษาหาผมเนี่ย บางครั้งแบบมักจะมีปัญหาทะเลาะกับลูกชาย แล้วก็ลูกชายเป็นซึมเศร้า หรือลูกชายก้าวร้าวติดยา ก็เพราะว่าตอนที่เราตัดสินใจแก้ปัญหาตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้แก้ปัญหาที่ตัวเอง แต่เราไปใช้วิธีการตัดคนออกไปจากชีวิต เพราะฉะนั้นการตัดคนออกไปมันไม่ได้ทำให้ปัญหามันหายไปนะครับ มันแค่เอาตัวกระตุ้นออกไป วันหนึ่งเรามีตัวกระตุ้นใหม่กลับมา เราก็จะยังมีอีก แต่ถ้าเกิดใครที่ตัดสินใจแก้ปัญหาความสัมพันธ์โดยที่กลับเข้าไปแก้ในระดับจิตใต้สำนึกไปแก้ที่ข้อสรุปในอดีต หรือไปแก้ที่ mindset หรือไปแก้ที่อารมณ์ มันเหมือนกับเราไปตั้งค่าคอมพิวเตอร์ใหม่ และหลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะสั่งการแปลคำสั่งไปในข้อสรุปที่มันดี แล้วทำให้เรามีความสุขและอารมณ์เราก็จะดีไปตลอดไปเลย จากที่ฟังนะครับก็คือเป็นประโยชน์นะครับจากการที่เราสามารถนะครับแก้สิ่งต่างๆนะครับ เราจะวัดว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองหรือไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ก็คือการที่เราจ่ายสิ่งสิ่งหนึ่งหรือให้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยให้กับตัวเองมากแค่ไหน เราสามารถซื้อรถยนต์ได้ เราสามารถซื้อกระเป๋าสวยๆได้ เราสามารถซื้อบ้านได้ แต่จริงๆแล้วเรื่องความสุขเรื่องปัญหาความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องภายในของตัวเอง ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่จะแก้ที่ตัวเองนะครับ ผลลัพธ์ในชีวิตของเราก็ไม่สามารถคว้าได้นะครับ แล้วบางทีเราอาจจะสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดมากกว่าเงินที่เรามีก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือคนที่เรารักที่สุดไม่ว่าจะเป็นลูกหรือสามีของเรานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมีปัญหาความสัมพันธ์สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ รักและห่วงใย Coach Adinan ครับ